ครับก็ขอกล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่ในรายการ Mater Gamer นะครับ วันนี้จะมารีวิวเซิร์ฟกันนะครับ นี่เซิร์ฟนี้เลย ก็อ๋อไม่ใช่ครับเข้าผิดอันครับ รอแป๊บนึงครับ กลับมาต่อเลยนะครับ เผื่อไปกดเข้าเซิร์ฟตัวเองครับนี่ครับเซิร์ฟเนี้ย IP นี่นะครับ SISTAR นะครับ เป็นเซิร์ฟของ เดี๋ยวเข้าไปดูครับเป็น นี่ครับผมก็เล่นไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ก็ที่เขาบอกมาว่า เริ่มแรกจะได้เงิน 3,000 บาท แล้วก็ถ้ามี ใครโปนะก็มาแจ้งที่แอดมินได้เลยครับ เซิร์ฟนี้มันเซิร์ฟแนวตีกันนะครับ นี่ครับ มาแจ้งในนี้เลยครับเนี่ยแจ้งในนี้เลยครับ นะครับแจ้งเข้าไปใน ID Line เขาเลยนะครับ นะส่วนร้านขายของก็มีตรงนี้นะครับ นะครับ ของพวกนี้ไม่ได้ซื้อนะครับเขาให้ขายครับ เนี่ยแอปเปิลน่ะเขาให้ขายไอ้เขาให้ซื้อครับ แล้วก็ชุดเกราะ แล้วก็ดาบอันนี้ผมไปหามานะครับ ตัวนี้ครับเป็นพ่อค้าขายอาวุธนะครับ เราเอามือไปแตะที่เขาไม่ได้เขาจะบอกว่าอย่างนี้ครับ ลุงไม่รับเงินหรืออะไรทั้งนั้น ลุงรับแต่มาโล นะผมจะ ลองไปตีใครสักสองสามตาดูนะครับ นะครับหาของมาได้จากพวกนี้นะครับเนี่ย ไปตีคนอื่นก็กัน แหลก ตาย เนี่ยครับบางทีก็แจ้งในนี้ก็ได้นะครับ นะ มันจะขึ้นไม่เขียนว่า ทับ v ban นะครับ แล้วก็พิมพ์ชื่อคนที่โปรนะครับ แล้วก็ต้องมีคนโหวต5คน แล้วก็ v คลิกเพื่อเตะคนออกจากเซิร์ฟครับต้องมีคนโหวต3คนนะครับ ก็ ระบบมันก็มีประมาณนี้นะครับ ส่วนที่เก็บของก็มีมาตรงนี้ครับ ได้มารอบมา3อันนะครับ นะครับ ก็นะครับคนที่สนใจ เซิร์ฟนี้ครับก็ อย่าลืมเข้าไปเล่นในเซิร์ฟนี้กันเยอะๆนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมกดแชร์ ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ